ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะแกงป่าปลานิลใส่ หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนะคะ ที่เคียดองเองค่ะ เป็นหน่อไม้ไผ่กิมซุงหรือไผ่ตงลืมแล้งนะคะ ไผ่ชนิดนี้กินแล้วไม่ปวดข้อปวดเข่านะคะ กินได้ค่ะ เพราะว่าไผ่ชนิดนี้ไม่มีสารไซยาไนด์ค่ะ นี่นะคะ ก็มี พริกแกงเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยในพริกแกง มีน้ำมันหอยผงชูรสแล้วก็น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะน้ำปลาเพราะว่าหน่อไม้ส้มมันก็อาจจะเค็มหรือว่า พริกแกงมันมีเกลือแล้วไง มันก็เค็มอยู่แล้ว ต่อจากนั้นเราก็ตั้งกระทะเลยตั้งกระทะแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลย พริกแกงพร้อมเครื่องปรุงผัดให้หอมก่อน เราไม่ใช่ผัด แกงป่าเราจะไม่ใช้น้ำมัน เราก็ ใส่ลงไปในกระทะแล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำ
มีมีดปอกผลไม้ปลายแหลม
พอน้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่ปลานิลลงไปเลย
วางทิ้งอยู่ในอ่างล้างมือด้วย
ใส่น้ำเยอะหน่อยให้ท่วมปลานิลเพราะว่าปลานิลเขาจะได้สุก
เริ่มแห้งกรังอยู่เต็ม
แล้วก็ หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองก็ใส่ลงไปได้เลย
รอยเท้าขนาดใหญ่เปื้อนเลือดเหยียบย่ำอยู่หน้าห้องน้ำด้วย
อ๋อหน่อไม้ดองก่อนจะแกงเอา
แมวอยู่ในห้องอีกหนึ่งตัว
ไปต้มนะไปต้มน้ำร้อนก่อนนะต้มน้ำร้อนแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาด ให้หายกลิ่นดอง
ของผู้ตายบอกว่า ช่วงบ่ายๆวันนี้นะฮะประมาณบ่าย 2นะ
ใส่น้ำให้ท่วมปลาพอปลาอีกด้านหนึ่งสุกแล้วก็เราก็พลิกอีกด้านหนึ่ง
แม่ก็ได้เลย ของเรา
ชิมสิอร่อยปะ
มันอยู่
แซ่บมาก สุกแล้วนะคะ ต่อจากนั้นใบกะเพราลงเลยกะเพราแดง กะเพราแดงร้อนแรง แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ
น้อยก็ได้แค่ปลา มันเยอะ